สวัสดีครับ ManU24 นะครับก็นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับทีมปีศาจแดงนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมฟังกันเพลินๆไปนะครับก่อนอื่นเลยเราเริ่มที่ผลของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเมื่อคืนที่ผ่านมาแข่งกัน2คู่คู่แรกเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 นะแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์เชลซีเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นศึกลูกศิษย์เจออาจารย์นะครับเอนโซมาเลสกากับเป๊ปกวาร์ดิโอลาแล้วก็เป็นฝั่งอาจารย์นะแมนซิตี้ของเป๊ปเนี่ยชนะไป 2-0 จากประตูของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแล้วก็มาเตโอโควาซิชยิงทีมเก่านะครับก็ต้องบอกว่าแมนซีนี่มาโหดตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับก็ทำให้ตอนนี้นัดเปิดสนามเนี่ยมีทีมที่เก็บ3แต้มไปแล้วเนี่ย8ทีมส่วนคืนนี้ก็จะมีเตะกัน1คู่นะครับเวลาตี 2เลสเตอร์ทีมน้องใหม่นะครับจะเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะก็มาดูกันว่าเดี๋ยวจบนัดแรกเนี่ยแมนยูจะจบที่อันดับเท่าไหร่นะครับตอนนี้รั้งอันดับ7ของตารางอยู่มาเข้าข่าวสารของทีมแมนยูกันบ้างนะครับไปเริ่มที่ข่าวของฟิลโจนส์กันก่อนอดีตกองหลังของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะล่าสุดประกาศแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยในวัย 32 ปีนะครับแล้วก็เขาจะไปเดินหน้าในเส้นทางโค้ชอย่างเต็มตัวเซนเตอร์ชาวอังกฤษเนี่ยแยกทางกับแมนยูเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2023 หลังจากอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี 2011 ระยะเวลาเนี่ย 12 ปีเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธที่จะมีเกม Testimonial Match บอกว่าจัดไปก็คงไม่มีใครสนใจนะครับซึ่งจริงๆผมว่าถ้าจัดเนี่ยผมว่าแฟนแมนยูก็ยินดีด้วยนะยินดีที่จะไปชมแน่นอนแหละแต่เขาเลือกที่จะไม่จัดนะครับพอหลังจากที่แยกทางกับแมนยูเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้เซ็นสัญญากับสโมสรไหนเลยแล้วก็มุ่งมั่นกับเส้นทางโค้ชมีกลับมาอยู่กับแมนยูด้วยเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเพื่อมาทำทีมชุด U18 ของแมนยูโดยฟิลโจนเนี่ยเขามีการให้สัมภาษณ์กับการตัดสินใจครั้งนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่าเส้นทางอาชีพของผมจบลงเร็วกว่าที่คาดหวังเอาไว้แน่นอนว่ามันน่าผิดหวังแต่มองอีกด้านผมจบหลักสูตร A License และทำงานกับทีมชุด U18 ซึ่งมันเยี่ยมมากและเป็นประสบการณ์ที่มีค่าผมต้องการออกไปท้าทายตัวเองด้วยการเป็นโค้ชในที่สุดแล้วผมต้องการคุมทีมผมรู้ขั้นตอนการไปถึงจุดนั้นและผมก็ปรารถนาที่จะไปถึงจุดนั้นให้ได้นะครับสำหรับฟิลโจนเนี่ยก็เริ่มต้นเล่นอาชีพกับ Blackburn Rovers นะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่กับแมนยูได้แชมป์มาเรียกว่าเกือบครบนะครับมีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ FA ครับยูโรปาลีกคอมมูนิตี้ชิลด์นี่คือแชมป์ที่ได้กับแมนยูแล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษไป 27 เกมนะครับเป็นกองหลังที่ผมว่าเก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าน่าเสียดายคือเขาโชคร้ายมีปัญหาอาการบาดเจ็บเนี่ยรบกวนตลอดอาชีพการเล่นเลยทำให้มันไปไม่สุดก็ขอให้ฟิลโจนโชคดีแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เริ่มเส้นทางโค้ชแล้วอาจจะเป็นโค้ชที่ดีก็ได้เดี๋ยวรอติดตามผลงานของเขากันเพราะว่าเขาก็มุ่งมั่นแล้วตอนนี้มี A License แล้วอีกขั้นเดียวก็จะเป็น Pro License ก็จะคุมทีมได้นะครับส่วนเรื่องของอีกหนึ่งอดีตนักเตะของแมนยูนะครับอันนี้เราไปดูที่ลีกเอิงเมื่อวานเราไปดูเรื่องของเมสันกรีนวูดมาแล้วเปิดตัวได้ดีแต่ว่าก็มีอีกเกมที่ต้องพูดถึงนะครับก็คือเกมลีกเอิงที่ลิวเนี่ยบุกไปชนะแรง 2-0 นะครับเกมนี้มีอดีตเด็กปั้นแมนยูที่ชื่อว่าแองเจลโกเมสลงเล่นด้วย ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นครับ เป็นจังหวะที่อังเจลโกเมสเนี่ยขึ้นหม่งแย่งบอลปะทะกับอามาดูโกเน่ของแรงนะครับ ปรากฏว่าโชคร้าย ชนกันแล้วก็หล่นลงมาบาดเจ็บหนักจนสลบคาสนามเลยนะครับ เกมเนี่ยต้องหยุดไปถึง 20 นาทีเพื่อปฐมพยาบาลก่อนที่จะหามเจ้าตัวออกจากสนาม ซึ่งจังหวะนี้อามาดูโคเน่ของแรงเนี่ยโดนใบแดงไปด้วยจากการทำฟาวล์หนัก ส่วนโกเมสเนี่ยอัปเดตล่าสุดเนี่ยบอกว่าได้สติกลับคืนมาแล้ว แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในเมืองแรงนะครับเพื่อตรวจอาการอย่างละเอียด ซึ่งทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ลืมนะครับ มีการทวิตเตอร์รีทวิตจาก X ของลิวเนี่ยส่งกำลังใจถึงอังเจลโกเมสนะครับ ก็บอกว่า sending love and strength to at a Gomez 47 who has been taken to hospital following a collision while playing for Lille. We are thinking of you, Angel ก็บอกว่าขอส่งความรักและกำลังใจไปให้กับอังเจลโกเมสที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากเกิดการปะทะกันระหว่างเล่นให้กับลิว เราคิดถึงคุณนะแองเจล ก็ถือว่าแม้จะไม่ได้รับใช้สโมสรแมนยูแล้วแต่ว่าอดีตเคยเป็นนักเตะของทีมนะครับ ทีมก็ไม่ลืมที่จะส่งกำลังใจไปให้ เพราะว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่หนักจริงๆนะ ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยอะเจ็บแบบนี้นะครับ แต่ว่าโชคดีครับที่โกเมสไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ก็สำหรับแองเจลโกเมสเนี่ย ถ้าเป็นแฟนผีก็คงจะพอได้ยินชื่อกันนะครับ ปัจจุบันในอายุ 23 ปีแล้ว เป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของแมนยูนะครับ แล้วก็ได้เล่นพรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2017 เล่นกับแมนยูทั้งหมด 10 นัด แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับทีม เพราะว่าอยากได้โอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็เลยย้ายไปลีลในฝรั่งเศสเมื่อปี 2020 นะครับ แล้วก็เป็นตัวหลักของลีลมาจนถึงปัจจุบันนะครับ มาดูข่าวเรื่องของตลาดนักเตะกันบ้าง ล่าสุดเนี่ยมีข่าวของฟากุนโด เปยิสตี้นะครับ ปีกทีมชาติอุรุกวัยที่ถ้าอยู่กับแมนยูต่อเนี่ยคงจะได้เล่นค่อนข้างน้อยแหละ เพราะว่าเขาเป็นตัวเลือกอันดับรองๆเลยอะในตำแหน่งปีกขวาเนี่ยมันมีทั้งอามัดเดียโล อันโทนี อเลฮันโด กานาโชก็เล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเปยิสตี้โอกาสเล่นน้อยมาก ล่าสุดเนี่ยมีทางด้านของพานาธิไนกอสทีมดังของกรีซเนี่ยได้เข้ามาเจรจาในการเซ็นสัญญาซื้อตัวฟากุนโด เปยิสตี้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรื่องของดีลเนี่ยมันยังไม่จบ แต่ว่าก็มีการพูดคุยลุล่วงไปพอสมควรแล้ว คาดว่าอีกไม่กี่วันน่าจะจบดีลกันได้นะครับสำหรับฟากุนโด เปยิสตรีส่วนสกอตแม็กโทมิเน่นะครับหลังจากที่ทางนาโปลีเนี่ยตอนนี้เดินหน้าจีบอยู่ล่าสุดฟูแล่มได้เปิดการเจรจากับแมนยูอีกครั้งแล้วนะครับเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาสกอตแม็กโทมิเน่ก่อนหน้านี้ฟูแล่มเคยยื่นมาแล้ว2ครั้งถูกแมนยูปฏิเสธไปทั้ง2ครั้งเลยแล้วก็คาดว่าฟูแล่มก็คงจะไม่เอาแล้วนะคงจะถอนตัวแล้วแต่ทำไมทำมาฟูแล่มกลับมาครับพร้อมยื่นข้อเสนอที่ดีขึ้นเพื่อเจรจาเอาแม็กโทมิเน่เข้ามาเสริมทีมซึ่งตอนนี้แม็กทอมเนี่ยสัญญาเข้าสู่ปีสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยมีออปชั่นที่จะขยายเพิ่มออกไปอีก1ปีก็ได้หรือว่าอาจจะขายขาดไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวข่าวนี้ต้องติดตามกันดีๆว่าฟูแล่มเนี่ยจะยื่นข้อเสนอมาเป็นที่พอใจของแมนยูหรือเปล่านะครับแมนยูเนี่ยต้องการประมาณ 30-40 ล้านปอนด์ประมาณนี้ฟูแล่มเขาก็จะเอาไปผนึกกำลังกับเอมิลสมิธโลนะอีกหนึ่งจอมทัพคนใหม่ที่เขาไปเอามาจากอาร์เซนอลโหนี่เรียกว่าจะรวมดาวกองกลางตัวสำรองของทีมใหญ่ๆเข้ามาเสริมทัพเลยนะครับฟูแล่มในฤดูกาลนี้นี่ก็เป็นข่าวสารของแมนยูนะครับที่มาอัปเดตกันทาง ManU24 พรุ่งนี้จะมีข่าวสารอะไรก็ฝากติดตามกันนะครับเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ